The Naked Show โทรทัศน์สนุกสนาน 5 วัน 5 สไตล์ ย้ายเวลาเป็น 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ย้ำ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน อีกครั้ง 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน อีกที่ โอ้ย พอแล้ว เปลี่ยนเวลาแต่ความฮายังเหมือนเดิม เริ่มต้นสัปดาห์เครียดวันจันทร์ Uncensored ทอล์กโชว์สุดระห่ำไม่กล้า อย่าดู แต่ดูเหอะวันอังคารให้มันเป็นสีชมพู พิสูจน์ใจคู่รักกับคำถามกวนๆตามสไตล์นั้นหนวด วันพุธเป็นเรื่องธรรมชาติ รวมรวมทุกเรื่องธรรมชาติที่คุณคาดไม่ถึง วันพฤหัสอย่างแรง กระแสไหนที่ว่าแรงก็ต้องแพ้เมื่อเจอเรา เฮ้ย แรงอ่ะ วันศุกร์แห่งชาติส่งท้ายความสุขแบบสดๆกับรายการสดที่ฮอตสุดๆ ใน The Naked Show โทรทัศน์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์5ทุ่มถึงเที่ยงคืน ย้ำอีกทีนะ5ทุ่มถึงเที่ยงคืน ทางช่องวันที่นี่ที่เดียว
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
จะเป็นไรไหมคะ ถ้าจะขอถ่ายรูปคู่อะค่ะ
คู่ไก่เทียนะ
ทำไมมานั่งเนี่ย
อ๋อไอ้ต้ามันขอแลกที่อ่ะ
จะเอางี้ใช่ไหม ได้
มึงรู้สึกผิดเหรอ เอ้ย จากวันนี้ มึงกับกูขาดกัน
กำลังไปเดี๋ยวนี้แหละ
มึงคุยจริงปะเนี่ยหรือแฟนจินตนาการของมึง
เชี่ยอะไรมึงเนี่ย ไปละ ฮัลโหลมิ้น
อยู่ไหนแล้วเนี่ย เรารอจนลากจะงอกหมดแล้วนะ
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครูพูดอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพซาบซึ้งนัก อยากให้พวกเรา แบ่งกลุ่ม เป็นกลุ่มละ 5 คนไปสังเกตพฤติกรรมของสัตว์ ซึ่งโจทย์ของครูก็คือ สัตว์ทะเลหน้าตาประหลาด ปลาปีศาจครีบพัด ปลาไหลเมเร่ ครูจะให้พวกเธอเนี่ยไปเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของสัตว์เหล่านี้นะครับนี่คือการบ้านของพวกเธอ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับ คุณครับ
เฮ้ย
พวกเราขออยู่กลุ่มเดียวกันพวกเธอได้ปะ
งั้นเอางี้เดี๋ยวเราเจอกันบ่ายโมงวันเสาร์แล้วกันว่างปะได้เนาะที่สยามโอเชียนเวิลด์
ได้ เราก็ดีใจนะที่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับขวัญงานนี้ได้คะแนนเยอะแน่เลย
อย่ามาเวอร์นะ อ้าวดาว ทำไมยังไม่เข้าไปห้องอะ
ไม่มีใครมาเลยค่ะแล้วตรงนี้ก็อากาศเย็นดี
อ๋อ โอเคโอเค อ่ะนี่
วิ ออกแล้วเหรอคะ
อันนี้ของเดือนนี้แต่ของดาวอ่ะฉบับหน้านะเริ่มเขียนยัง
ค่ะก็เขียนไปแล้วอะแต่ว่าคิดอยู่ว่าจะปิดยังไงดี
แต่ขอแบบเซียวๆแบบในบล็อกของดาวเลยนะ
ว้าพี่ขวัญเข้าไปอ่านด้วยเหรอ
ก็ไปอ่านดีสนุกมากเลย
ดีใจจังไม่คิดว่าพี่ขวัญจะได้อ่านด้วยอะ
ขวัญ
อ้าวสวัสดีจะกลับบ้านแล้วเหรอ
เออวันนี้วงโยไม่มีซ้อมอ่ะ เจอนะ
โอเคบ๊ายบาย